ณ คอนโดหรูใจกลางเมืองแห่งหนึ่ง หญิงสาวกับชายหนุ่มที่กำลังครื้นเครงอยู่กับพิษรักอย่างมีความสุข แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองจะไม่ได้สนใจกับเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นอยู่หลายครั้ง เสียงของโทรศัพท์ที่ดังขึ้นมันกลับไม่ได้ช่วยให้ทั้งสองที่กำลัง หญิงสาวกลับใช้มือคว้านหาโทรศัพท์ที่สร้างปัญหาโดยที่ไม่สนใจเลยว่าใครจะโทรมาก่อนที่จะกดปิดเครื่องไปทันที ขณะที่ชายหนุ่มก็กำลังใช้ใบหน้าของเขา ลูบ ไปบน คอของหญิงสาว ก่อนที่จะชูคอขึ้นมาถามหญิงสาวว่าใครโทรมา นั่นใครโทรมาหรอครับ น่ารำคาญเสียจริงเลย อ๋อ ก็แค่คนขายประกันนะคะ อย่าไปสนใจเลย เรามาต่อกันดีกว่า ปรางทิพย์รีบเอามือคว้านไปที่ลำคอของชายหนุ่ม และค่อยๆโน้มตัวลง ชายหนุ่มรูปร่างหนา รีบ มอบความสุขให้กับหญิงสาวอย่างไม่หยุดยั้ง ทำเอาหญิงสาวพึงพอใจเป็นอย่างมาก ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังมีความสุข จู่ๆก็ได้มีแท็กซี่มาจอดที่หน้าคอนโด พอรถแท็กซี่จอดก็ได้มีชายหนุ่มหน้าตาดีคมเข้มสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีน และรองเท้าหนังขัดมันกำลังลงจากรถพร้อมกับกระเป๋าสองใบ ดนัยแฟนหนุ่มของปรางทิพย์ที่เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศเป็นเวลาเกือบจะ3 เดือนแล้ว และวันนี้เขาก็ได้กลับมาก่อนกำหนด เพราะงานจบเร็วกว่าปกติ ดนัยรีบกลับมาที่คอนโดโดยไม่ได้บอกให้ปรางทิพย์ได้รู้ล่วงหน้า ก่อน เพราะเขาก็อยากจะเซอร์ไพรส์แฟนสาว ดนัยรีบลากกระเป๋าขึ้นไปบนชั้น4ด้วยความตื่นเต้น ที่วันนี้เป็นวันที่เขาจะได้เจอหน้าแฟนสาวแล้ว และจะได้สวมกอดเธอด้วยความคิดถึง ขณะที่ดนัยยืนอยู่ข้างในลิฟต์เขาก็ตื่นเต้นมาก แถมยังยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ที่อีกไม่กี่นาทีเขาก็จะได้เจอหน้าแฟนสาวของเขาแล้ว ดนัยได้เตรียมสิ่งของบางอย่าง เพื่อมาจะเซอร์ไพรส์แฟนสาว พอประตูลิฟต์เปิดออกเขาก็รีบลากกระเป๋าเดินตรงไปที่หน้าห้องด้วยความตื่นเต้น เขาหยุดอยู่ที่หน้าประตูและใช้หูแนบเข้าไปกับผนังห้อง แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร มืออีกข้างก็เกือบจะเคาะไปที่ประตูแล้ว ดนัยนึกขึ้นได้ว่าเขาก็มีกุญแจสำรองอยู่ ดนัยจึงรีบหยิบเอากุญแจสำรองพร้อมกับไขกลอนทันที พอประตูถูกเปิดออก เขากลับมองเห็นความผิดปกติของห้องที่ดูจะไม่ค่อยเป็นระเบียบ แถมยังมีรองเท้าสีดำที่ไม่คุ้นตา ซึ่งมันก็เป็นรองเท้าของผู้ชายวางอยู่กับพื้นใต้ชั้นวางรองเท้า ดนัยค่อยๆเดินเข้ามา ภายในห้องที่มีเสียงเพลงเปิดคลอเบาๆเพื่อสร้างบรรยากาศ ในใจของเขาตอนนี้เขากลับรู้สึกกลัวมากกว่า ดนัยค่อยๆเดินเบาๆไปที่ประตูห้องนอนพร้อมกับสูดหายใจลึกๆแล้วเอาหูแนบกับประตู เขากลับได้ยินเสียงของหญิงสาวที่คุ้นเคย กำลังร้องออดอ้อนออกมาอย่างมีความสุข ดนัยยืนตัวสั่นอยู่ที่หน้าประตูพร้อมกับกุมหมัด เขาถอนหายใจออกมาอย่างแรงอีกครั้งก่อนที่จะค่อยๆเอามือบิดไปที่ลูกกลอนแล้วค่อยๆเปิดประตูเข้าไป ภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้ากลับเป็นชายหนุ่มกับหญิงสาวที่กำลัง คุณดนัย นี่คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ หญิงสาวที่ไม่ได้สวมใส่อะไรเลย ก็ได้พูดเสียงสั่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ส่วนชายหนุ่มที่รูปร่างหนากำยำก็ได้ดึงเอาผ้าห่มมาคลุมร่างของเขาเอาไว้ ทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนี้ ขณะที่ผมไม่อยู่คุณพาผู้ชายเข้ามานอนที่คอนโดได้ยังไง ดนัยคะ คือฟังปรางก่อนนะคะปรางอธิบายได้นะคะ คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ผมอุตส่าห์ไว้ใจคุณคุณกลับทำกับผมแบบนี้ กล้าพาผู้ชายขึ้นมานอนที่คอนโดของผม คุณหยามผมมากเกินไปแล้วนะปรางทิพย์ ดนัยคะฟังปรางอธิบายก่อนเถอะนะคะ ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น ออกไปเลยนะคุณรีบเก็บข้าวของของคุณออกจากห้องผมไปด้วยออกไปเดี๋ยวนี้เลยทั้งคู่ ก่อนที่ผมจะทำอะไรที่มันรุนแรงไปมากกว่านี้ แต่ดนัยคะให้โอกาสปรางอีกสักครั้งจะได้ไหมคะปรางสัญญาว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก เราสองคนก็แค่ดื่มหนักไปหน่อยอีกอย่างนี่มันก็เป็นครั้งแรกเองนะคะนายให้โอกาสปรางอีกสักครั้งเถอะนะคะ นี่คุณพูดอะไรออกมาน่ะ วุฒิชายหนุ่มนักศึกษาปี 4เขาก็เอ่ยปากขึ้นมาด้วยความสงสัย วุฒิเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่าปรางทิพย์มีแฟนอยู่แล้ว นี่พี่ปราง ที่พี่พูดมันไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับ อีกอย่างทำไมพี่ไม่บอกผมว่าพี่มีแฟนอยู่แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ก็ทางไกลทางมันก็แล้วกันนะครับผมขอตัวก็แล้วกัน วุฒิรีบลุกขึ้นจากเตียงนอนก่อนที่เขาจะรีบสวมเสื้อผ้าและรีบเดินออกไป แบบไม่รู้สึกอะไรเลย เดี๋ยวก่อนสิวุฒิ ทำไมนายทิ้งฉันไว้แบบนี้ล่ะวุฒิกลับมาก่อน ปรางทิพย์เรียกวุฒิอย่างเสียงดังท่ามกลางดนัยที่กำลังยืนโมโหอยู่ วุฒิเดินจากไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยว่าจะกลับมาหาเธออีก เสียงประตูที่ถูกปิดทำให้ปรางทิพย์ต้องน้ำตาไหลออกมา นายคะ ปรางขอโทษอย่าไล่ปรางไปเลยนะคะ ปรางทิพย์ร้องไห้โฮพร้อมกับขอร้องอ้อนวอนให้ดนัยยอมยกโทษให้ แต่ดนัยกลับคว้าเอาร่างของหญิงสาวผลักออกไปจากเตียงนอนพร้อมกับเก็บเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ออกมาทิ้งเอาไว้กับพื้นพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ที่อยู่ต่อหน้าเธอ คุณรีบเก็บของของคุณแล้วก็ออกไปจากห้องของผมซะเถอะ น้ำเสียงของชายหนุ่มดุดันทำเอาใบหน้าของหญิงสาวที่กำลังแกล้งร้อง กลับเปลี่ยนไปเป็นแบบยิ้มเยาะด้วยความโกรธ ก็ได้ ฉันออกไปก็ได้ เพราะฉันเองก็ไม่อยากจะทนอยู่กับผู้ชายแบบคุณหรอก คุณมันก็สนใจแต่เรื่องงานไม่เคยสนใจฉันบ้างเลย เวลาที่จะมีความสุขกันสักครั้งก็แทบจะไม่มีเลย ถึงคุณไม่ไล่ฉัน ฉันก็กะว่าจะไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างก็แล้วกันนะคะ ส่วนรถน่ะ ฉันขอก็แล้วกันถือซะว่าเป็นค่าตัวค่าเสียเวลาด้วย พูดจบหญิงสาวก็สะบัดร่างที่ผอมบางลากกระเป๋าใบใหญ่เดินออกไป ดนัยทรุดตัวลงทันทีพร้อมกับเอามือกุมขมับ เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ภายในใจของเขาเขาก็รักปรางทิพย์มาก ไม่ว่าปรางทิพย์อยากได้อะไรเขาก็ไม่เคยขัดใจเธอเลย ดนัยเอามือล้วงไปที่กระเป๋าแล้วหยิบเอาแหวนแต่งงานออกมา เขาเพ่งเล็งไปที่มันด้วยสายตาที่เศร้าหมอง วันนี้เขากะว่าจะนำแหวนมาเซอร์ไพรส์และขอเธอแต่งงาน หลังจากวันนั้น ดนัยก็ได้แต่ขังตัวเองอยู่บนห้อง เขาไม่ยอมออกไปทำงานไม่ยอมออกไปเจอหน้าใครเลย มีเพียงน้ำสีขาวๆที่คอยเยียวยาจิตใจที่หดหู่อยู่ตอนนี้ ดนัยทำตัวอยู่แบบนี้เป็นเวลา1 อาทิตย์แล้วที่เขาคลุกคลีอยู่กับน้ำอำพันสีขาวบนห้องคนเดียว เขาอยากจะลืมปรางทิพย์ไปให้ได้แต่ทำไมยิ่งดื่มมันกลับทำให้เขาต้องคิดถึงปรางทิพย์แบบนี้ เขารู้สึกว่าทำไมเขาถึงลืมเธอไม่ได้เลยสักที ที่ผ่านมาดนัยก็เป็นคนที่ยอมเหนื่อยและคอยส่งเสียปรางทิพย์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัวแม้แต่เรื่องครอบครัวของปรางทิพย์ ดนัยได้แต่ต่อว่าตัวเองที่เขาไม่เคยสนใจปรางทิพย์เลย ดนัยได้แต่บ่นพึมพำด้วยน้ำเสียงที่เศร้าจากคนที่ดูดีและสะอาดสะอ้านกลับกลายเป็นคนละคน หนวดเคราก็เริ่มขึ้นคลุมใบหน้า ขณะที่ดนัยกำลังบ่นพึมพำอยู่ภายในคอนโด จู่ๆก็ได้มีเสียงเหมือนมีคนมากดกริ่งที่หน้าห้อง พร้อมกับเคาะประตู ดนัยคิดว่าเป็นปรางทิพย์ที่กลับมาหาเขา เขารีบพยุงตัวเองลุกขึ้น และเดินโซเซไปเปิดประตู พอดนัยเปิดประตูออกมา เขากลับพบหญิงสาวนิรนาม ยืนอยู่ที่ตรงหน้า ใบหน้าที่สดใส พร้อมกับรอยยิ้มที่อ่อนหวาน มะนาว หญิงสาวนักศึกษาปีหนึ่ง และเป็นเด็กต่างจังหวัด เธอบังเอิญมาหาเพื่อนที่นี่ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเคาะห้องผิด ขอโทษนะคะ นี่ใช่ห้องของพี่นิวไหมคะ ดนัยมองไปที่ใบหน้าอย่างที่ไม่คุ้นเคย แฟนของคุณไม่ได้อยู่ห้องนี้หรอก คุณจำผิดแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ แต่ฉันว่าฉันจำได้ว่าเป็นห้องนี้นะคะ ก็ผมบอกแล้วว่าไม่มีก็คือไม่มี คุณรีบกลับไปหาที่อื่นซะเถอะ มะนาวมองดูดนัยที่มีสภาพที่โซเซ เธอรู้สึกสงสัยว่าเขาทำไมถึงเป็นแบบนี้ ว่าแต่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม หรือว่าให้ฉันช่วยเรียกยามมาช่วยดูแลคุณก็ได้นะคะ ดูท่าทางของคุณแล้วเนี่ย มันดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ ผู้หญิงก็คงเหมือนกันทุกคนสินะ ชอบทำเป็นดีต่อหน้า แต่พอลับหลังก็พาผู้ชายขึ้นห้อง นี่คุณ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณเจออะไรมา แต่ที่ฉันพูดก็เพราะว่าฉันหวังดี แต่ถ้าคุณปากดีแบบนี้ก็เชิญคุณอยู่แบบนี้ต่อไปก็แล้วกัน มะนาวรู้สึกโกรธที่ดนัยพูดกับเธอแบบนั้น พอมะนาวหันหลังกลับ ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงดังขึ้นออกมาจากห้องของดนัย มะนาวหยุดเดินทันทีและรีบหันหลังกลับมา เธอค่อยๆเดินย่องและเปิดประตูเข้าไป เธอเห็นดนัยนอนอยู่กับพื้นแบบไม่มีสติ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ มะนาวตกใจมาก เธอทำอะไรไม่ถูก แต่ยังดีที่เธอยังพอมีสติอยู่บ้าง เธอเอานิ้วมาแนบที่ปลายจมูกของเขา เพื่อเช็คดูว่าเขายังหายใจอยู่ไหม เมื่อเธอรู้ว่าเขายังหายใจอยู่ เธอจึงรีบโทรเรียกยามให้ขึ้นมาช่วยดู ขอบคุณนะคะที่มาช่วย ไม่เป็นไรหรอกครับ แฟนของคุณก็แค่ดื่มหนักไปหน่อย ถ้าอย่างไงก็บอกให้เบาๆลงบ้างก็ดีนะครับ มะนาวก็กำลังจะบอกว่าเธอไม่ใช่แฟนของเขา แต่ยามกลับรีบพูดเพื่อจะออกไปทำหน้าที่ของเขาต่อ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ พอยามออกไปมะนาวก็เอาผ้าเย็นมาเช็ดตัวให้กับเขา เธอมองดูเขาด้วยสภาพที่ดูไม่ได้เลย มะนาวได้แต่สงสัยว่าทำไมเขาถึงได้มีสภาพเป็นแบบนี้ พอมะนาวช่วยเช็ดตัวให้เขาเสร็จ เธอก็ช่วยทำความสะอาดห้องที่รกและเต็มไปด้วยขวดแอลกอฮอล์พร้อมกับเสื้อผ้าผู้หญิงที่ถูกฉีกขาดรางกระจัดกระจายอยู่ที่พื้น มะนาวสันนิษฐานว่าเขาต้องถูกผู้หญิงทิ้งไปแน่ๆ โห นี่ดื่มขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สงสัยโดนผู้หญิงหักอกแน่ๆเลย พอคิดไปได้ไม่นาน เขาก็ได้เจอกับแหวนที่วางอยู่ใต้โซฟา เธอก็รีบหยิบมันขึ้นมาดู เอ๊ะ นี่แหวนอะไร หรือว่าเขากำลังจะขอผู้หญิงแต่งงาน แต่กลับโดนผู้หญิงหักอกเอา มะนาวรู้สึกสงสัย ดนัยอย่างบอกไม่ถูก เธอมองไปดูที่ดนัยที่นอนอยู่ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวดเคราทำให้เธออยากจะช่วยทำให้เขาลืมผู้หญิงคนนั้นไป หลังจากวันนั้น พอเลิกเรียน มะนาวก็จะแวะมาที่คอนโดของดนัย และจะซื้อโจ๊กมาให้เขาทุกครั้ง ดนัยเองก็หมดสภาพ และไม่มีเรี่ยวแรง ที่จะลุกมากินข้าว มาทำอะไรเลย ทุกครั้งมะนาวก็จะช่วยเช็ดตัวและป้อนข้าวให้ นี่ก็เป็นเวลา1 อาทิตย์แล้ว ที่มะนาวมาช่วยดูแลดนัยอยู่แบบนี้ทุกวันเลย ในแต่ละวัน สายตาของดนัยที่มองไปที่ใบหน้า อันเรียวเล็ก และสายตาที่อ่อนโยน มันทำให้เขารู้สึกเข้มแข็ง และมีกำลังใจอย่างบอกไม่ถูก จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไป วันหนึ่งดนัยก็ลุกขึ้นมาแต่งตัวและโกนหนวดโกนเคราออก ตอนนี้เขากลับมาเป็นดนัยคนเดิมเกือบจะ 90% แล้ว วันนี้มะนาวเลิกเรียนค่ำเป็นพิเศษ และเธอก็รู้สึกเป็นกังวลและเป็นห่วงดนัยมาก แต่เธอก็ไม่รู้หรอกว่าดนัยกำลังเตรียมทุกอย่างเอาไว้เซอร์ไพรส์เธอที่ห้องของเขา ดนัยเองก็ตื่นเต้นไม่น้อย แถมวันนี้เขาก็แต่งตัวหล่อเป็นพิเศษ พอมะนาวเลิกเรียน เธอก็รีบมาหาดนัยที่ห้อง เธอเปิดประตูเข้ามาด้วยสภาพห้องที่มืด เธอล้วงเอาโทรศัพท์ในกระเป๋ามาส่องไฟและเดินไปหาดนัย แต่ก็ไม่เจอ ทันใดนั้นไฟก็ถูกเปิด พอมีแสงสว่าง มะนาวถึงกลับตกใจที่เห็นดนัยเปลี่ยนไป แถมวันนี้ก็มีกับข้าวเยอะแยะมากมายวางอยู่บนโต๊ะ พร้อมกับดนตรีคลอเบาๆ มะนาวรู้สึกตื่นเต้นมากที่เห็นดนัยเปลี่ยนไป เขารีบเดินมาหาเธอ พร้อมกับเอามือกุมมือของเธอเอาไว้ทั้งสองข้าง อย่างทนุถนอม ผมดนัย วันนี้ผมดีใจมากที่คุณ มะนาวค่ะ ฉันชื่อมะนาว คุณมะนาว ผมขอบคุณคุณมากนะ ที่ทำให้ผู้ชายที่ตกต่ำคนหนึ่งได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ผมดีใจที่มีคุณอยู่เคียงข้างผม เวลาที่ผมไม่เหลือใคร ฉันก็แค่ทำหน้าที่ของ พลเมืองดีคนหนึ่งก็แค่นั้นเอง ถ้าคุณดีขึ้นแล้ว ฉันคงไม่มาที่นี่อีกแล้วล่ะค่ะ ทำไมล่ะครับ ถ้าคุณไม่มาที่นี่อีก งั้นก็แปลว่าคุณคงมีที่อื่นให้ไปแล้วสินะครับ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ฉันก็แค่กลัวว่าคุณจะไม่อยากให้ฉันมา กลัวคุณรำคาญนะคะ ถ้าผมจะขออะไรคุณ คุณจะว่ายังไงไหม อะไรล่ะคะ ต่อไปนี้ผมอยากให้คุณมาที่นี่ทุกวันจะได้ไหมครับ เพราะว่า ผมมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะให้คุณได้เห็นและได้สัมผัส ดนัยทำสายตาหวานซึ้ง คำพูดที่เขาพูดออกมา มันทำให้เธอดูออกเลยว่า เขาจริงใจกับเธอมากแค่ไหน มะนาวเองก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนกัน เธอทำตาหวานซึ้งและพยักหน้าพร้อมกับยิ้มให้กับเขา คืนนี้มันเป็นคืนที่ทั้งสองมีความสุขมาก ดนัยลืมทุกอย่างออกไปโดยสิ้นเชิง เขาคิดแค่เพียงว่าต่อไปนี้เขาจะเปิดใจ และผู้หญิงคนนั้นก็จะต้องเป็นมะนาวเพียงคนเดียวเท่านั้น ดนัยพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาเริ่มที่จะกลับมาทำงานต่อ และที่สำคัญเขาก็มีเวลาให้กับมะนาวอยู่เสมอ มะนาวเองก็เข้าใจดนัยว่า งานที่เขาทำมันเป็นงานที่ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันเลย แต่ดนัยก็จะไม่ยอมปล่อยให้มันต้องเป็นเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เวลาเขาไปทำงานที่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัด เขาก็จะโทรบอกมะนาว และต้องวิดีโอคอลหากันอย่างสม่ำเสมอ ทั้งสองเริ่มที่จะคบหากันอย่างเปิดเผย และดนัยเองก็มีบางสิ่งที่อยากจะบอกกับมะนาว หลังจากที่กลับมาจากต่างประเทศ เขาก็ได้เตรียมของว่าจะมาเซอร์ไพรส์เธอ พอกลับมาถึงห้อง เขากลับพบว่าห้องไม่ได้ล็อก เขาคิดว่ามะนาวกลับมาแล้ว แต่ผู้หญิงที่เขาเจอกลับเป็นปรางทิพย์ที่นั่งเอาขาไขว่ห้างอยู่ที่โซฟา อ้าว ดนัย คุณกลับมาแล้วนะคะ ปราง คุณเข้ามาในห้องของผมได้ยังไงกัน แหม นี่ดนัยลืมไปแล้วเหรอคะว่าปรางน่ะก็มีกุญแจสำรองอยู่อีกชุดหนึ่ง ปรางทำกุญแจของคุณหาย ปรางก็เลยเอาไปปั๊มมาให้ใหม่ แต่ว่าลูกที่มันหายน่ะ มันกลับอยู่ในกระเป๋าอีกใบของปราง แต่ก็ช่างเถอะค่ะ มันไม่สำคัญหรอก แล้วคุณมาที่นี่ คุณมีอะไร ถ้าเป็นเรื่องของเราสองคนแล้วก็ ผมว่ามันจบไปตั้ง3 เดือนที่แล้วแล้วนะ อะไรกันคะ เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว คุณยังไม่หายโกรธปรางอีกเหรอคะ ที่ปรางมาวันนี้ก็เพราะว่าปรางคิดถึงคุณ และหวังว่าคุณเองก็คิดถึงปรางเหมือนกัน ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะกล้าทำอะไรแบบนี้ นี่ผู้ชายเขาคงไม่เอาอีกละสิ จึงได้กลับมาที่นี่ ไม่จริงหรอกค่ะ ที่ปรางกลับมาก็เพราะว่าปรางคิดถึงคุณจริงๆ ไหนคะ เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่จะได้ไหมคะ ปรางทิพย์ก็ใช้คำพูดที่อ่อนหวาน แต่ดนัยไม่เคยลืมวันนั้นเลย เขาจดจำมันได้เป็นอย่างดี และกว่าที่เขาจะกลับมาเป็นผู้เป็นคนได้ มันก็ใช้เวลาอยู่ไม่ใช่น้อย ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ผมไม่อาจรับข้อเสนอของคุณเอาไว้ได้ คุณกลับไปซะเถอะ หมายความว่ายังไงล่ะคะ หรือว่าคุณมีคนอื่นไปแล้ว ดนัยยิ้มเยาะอย่างมีความสุข แววตาของเขามันไม่เหลือแม้แต่ความสงสาร หรือแม้แต่ความรักอีกแล้ว ใช่แล้วล่ะ และวันนี้ผมก็จะขอเธอแต่งงานด้วย ส่วนจะเป็นวันไหนนั้นผมก็ขอเชิญคุณมาร่วมเป็นสักขีพยานให้กับเราสองคนด้วยนะครับ ปรางทิพย์รู้สึกโกรธมากที่โดนดนัยพูดแบบนี้ แถมเธอยังเสียหน้ามากที่ดนัยปฏิเสธเธอทุกอย่าง เธอรีบเดินสะบัดหน้าออกจากห้องไป พอดนัยรู้ว่าปรางทิพย์มีกุญแจห้องของเขา เขาจึงลงไปข้างล่างเพื่อที่จะขอเปลี่ยนกุญแจใหม่ หลังจากนั้นเขาก็ออกไปรับมะนาวที่มหาลัย และพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าที่สวยที่สุด ก่อนที่จะพาเธอไปทานข้าวที่ร้านอาหารสุดหรูบนดาดฟ้า และเขาก็ได้เล่าเรื่องที่ปรางทิพย์มาหาเขาที่ห้อง แต่เขาก็ปฏิเสธ เพราะเขาก็ไม่ได้รักปรางทิพย์แล้ว พออาหารเริ่มมาเสิร์ฟ เพลงก็เริ่มบรรเลงขึ้นอย่างไพเราะ เด็กเสิร์ฟเดินถือช่อดอกไม้มาให้กับมะนาว ทำเอามะนาวตื่นเต้นมาก และที่สำคัญดนัยได้หยิบเอาแหวนออกมา และคุกเข่าขอเธอแต่งงาน ทำเอามะนาวเซอร์ไพรส์มาก จนเธอน้ำตาคลอ จากนั้นทั้งสองก็ฉลองความรักครั้งใหม่ด้วยกันที่ร้านอาหาร และพากันมาจบลงที่คอนโด คืนนี้ดนัยก็แสดงความรักและทำหน้าที่ของแฟนหนุ่มได้อย่างเหมาะสม มะนาวเองก็มีความสุขมาก